Ёб твою! Ой, господи. Чуть окно не вылетело.
ไปติดตามสถานการณ์ที่คลังแสงของรัสเซีย Perewalne เป็นกองพลหนึ่งสองหกรักษาชายฝั่งแหลมไครเมียเขต Perewalne ของรัสเซีย ยูเครนโจมตีวันก่อนระเบิดดอกนี้ไม่ใช่ดอกแรกนะระเบิดที่ลงมาดอกแรกแล้วมันถ่ายคลิปวิดีโอไม่ทัน หลังจากที่ตึ้มดอกแรกแล้ว ถึงได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอดอกนี้อาจจะเป็นดอกที่สามดอกที่สี่ด้วยซ้ำไป เพราะว่าดอกแรกมันไม่มีใครคาดคิดว่าขีปนาวุธที่ยูเครนส่งเข้ามาโจมตี จะมาเวลาไหน คือไม่ทราบว่ามันจะมาเวลาไหนก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไม่ทันหลังจากที่ระเบิดตึ้มดอกแรกไปแล้วถึงได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอ ต้องผ่านไปอย่างน้อยก็สามนาทีสามนาทีสี่นาที
Блин, окна дрожат.
ก็ถือว่าเป็นคลังแสงขนาดมหึมา ถ้าหากไม่ใช่คลังแสงนะ เป็นบ้านเรือนหรือสถานที่ทั่วไประเบิดมันไม่รุนแรงขนาดนี้หรอกอีกอย่าง
Ёб твою!
หลังจากเกิดเหตุระเบิดมันก็ดังขึ้นเป็นระยะเป็นระยะแสดงว่าจุดนี้บริเวณนี้
Ой, господи.
เป็น
Чуть окно не вылетело.
วัตถุระเบิดที่ฝั่งรัสเซียเขาเอามาซุกซ่อนไว้ก็มาก พอสมควรสังเกตจากคลิปนี้เสียงระเบิดมันดังต่อเนื่องขนาดไหน
Бля, это пиздец, а представь, сейчас стрел, патроны там во все стороны летят. Охуеешь. Чил был. Да ну нахуй. Все, пизда, бля, пацанчики.